สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ริมโขงนครพนมนะคะ วันนี้ P'TEM จะพาทุกคนมา ชมอุโมงค์ไฟ ที่เป็นที่ฮือฮากันตามเพจต่างๆเนาะเดี๋ยว P'TEM จะพาไปดูว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ หนาวแฮงพี่น้องจ้ะ คนก็มาออกกำลังกาย มาวิ่งเล่นมาเดินเล่นออกกำลังกายมาชมบรรยากาศนะคะ ไป P'TEM จะพาไปชม จุดที่ว่าสวยงามมากเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปกันค่ะ จะบอกว่า P'TEM จอดรถไกลมากเลยนะคะ วันนี้มันเป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีถนนคนเดินนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่จอดรถจะไม่ค่อยมี มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ มาคนเดียวตอนนี้เราก็กำลังจะถึงตรงอุโมงค์ไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แมลงก็เยอะมากเลย จักแมงอีหยังพี่น้องจ๊ะ หลายแฮง นี่นะคะ เราก็กำลังจะถึงละ เดี๋ยวขอเปลี่ยน ข้างถือกระเป๋าก่อน อายุยืนหนึ่งปี นอนนครพนมหนึ่งคืน อายุยืนหนึ่งปี สวยงาม โอ้ย แต่สภาพพี่เต็มวันนี้คือสิบ่บ่สวยเพราะมันหนาวมากเลย นี่นะคะ ยาว ห้าร้อย เมตรเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีคู่ก็มาเป็นคู่นะคะ ส่วนพี่เต็ม คนเดียวเหมือนเดิม ระวังไฟดูด ระวังไฟดูด
เออเกาแล้วก็เกาแล้วก็ใส่
แล้วไอ้น้ำยาเข้าไป
เออ ชอบสีเขียว ชอบที่มีแบบนั้น แต่สีเขียวมันไม่มีหัวนะ
เดี๋ยวไอ้พาไปดูดิ
เขียวนี่ไง
ต่อต่อ
โอ้
วันนี้งานจะทีนึง เดี๋ยวอีกนึง งานงานตาม
เออ เด็กแล้วโอ้มันมีสีสีแบบนี้เลย
เย็นมากเลยนะคะ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ วันนี้มันมันเยอะ มันจะชน
โอ้เรายังอยู่ในตอนนี้แล้ว มีไฟเราจะตายจากสีขาว
แต่ว่าอากาศนี่เย็นมากเลย ไม่รู้ว่ากี่องศา เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตอนนี้มันกี่ ยี่สิบเอ็ดองศา ยี่สิบเอ็ดองศานะคะ สวยงามบ่พี่น้องจ้าที่นี่ นครพนมนะคะ ริมโขงนครพนมจ้าตัวเมืองเลยนะคะ ระวังไฟดูดนะ ชมได้ถ่ายรูปได้แต่อย่าจับตรงไฟตรงอ่า ราวเหล็กเนาะ เพื่อความปลอดภัย
ตามไม่ไปไกลเนี่ย
ชนนะคะ จะมีแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ทุกปีหรือเปล่า ทุกปีนะคะ เพราะว่าใช้งบประมาณค่อนข้าง เยอะพอสมควรเนาะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ ไม่มีโอกาสนะคะ ชมผ่านอ่าคลิปวิดีโอของ P'TEM ผ่านทางช่อง YouTube P'TEM Channel นะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะอยากมาแล้วไม่ได้มานะคะ เต็มพามาแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปกัน
ไม่ต้องได้หมด
มีดงมีดาว
เดี๋ยวยังไม่ได้
พี่แดงเราไปสั่ง
มุมนี้เป็นมุมที่สวยนะคะ นี่ เป็นมุมที่เห็นแบบไฟหลายสีคนก็เลยหยุดถ่ายรูปกันเยอะพอสมควรนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่เห็นแบบไฟหลายสีเนาะคนก็เลยหยุดถ่ายรูปกันเยอะพอสมควรนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ชมผ่านคลิปพี่เต็มก็แล้วกันเนาะ มีอ่า ผู้ติดตามท่านหนึ่ง เม้นมาว่าถ้าเจอ งานธาตุพนมทักได้ไหมทักได้นะคะ เจอพี่เต็มที่ไหนทักได้เลยนะคะ ไม่ว่ากัน พี่เต็มให้ดีใจมีคนทัก ทักเลยนะคะ สวนสวรรค์ชายโขง
โอ้ยเหนื่อย แม่นักลูก
สุดแล้วนะคะ สุดแล้ว ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่เต็มก็พาชมอุโมงค์ไฟจนมาสุดอุโมงค์แล้วนะคะ ระยะทาง ห้าร้อย เมตรนะคะ ประมาณนี้เนาะประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมโขงนะคะ วันนี้มีถนนคนเดินนะคะ หลังจากนี้แล้วนะคะ พี่เต็มจะพาทุกคนเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ไปตรงลานพญาศรีสัตนาคารเนาะ นี่พี่เต็มจะให้ดูนะคะบรรยากาศนี่นี่คืออุโมงค์ไฟตรงที่อ่าพี่เต็มพาทุกคนเดินมาเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้พี่เต็มก็จะพาทุกคนมาที่ลานพญาศรีสัตนาคานะคะ เด็กๆ นี่นะคะ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ เช็คอินเนาะก็จะเป็น อ่า ป้ายนครพนมนะคะ อยู่ตรงที่ลานพญาศรีสัตนาคาตรงนี้นะคะ นี่ก็สวยงามนะคะ คนก็ถ่ายรูปกันเยอะนะคะ พี่เต็มก็พยายามที่จะไม่ถ่ายให้ติดหน้าคนแบบเต็มๆเนาะก็จะมีติดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับจังหวัดนครพนมนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้จุดนี้เลยนะคะ ก็คือจุดตรงอ่าลานพญาศรีสัตนาคาจะมีการจัดงานบวงสรวงกันบ่อยๆนะคะ เป็นอ่าความเชื่อ ของหลายๆคนนะคะ เป็นที่พึ่งทางใจก็แล้วกันเนาะวันนี้พี่เต็มมีโอกาสก็จะพาทุกคนมาไหว้พร้อมกันนะคะ ขึ้นชื่อนครพนมเมืองน่าอยู่นครพนมเมืองแห่งการท่องเที่ยวนครพนม ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ที่พึ่งทางใจ นครพนมชายโขงงามนะคะ นครพนมถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นองค์พระยาศรีสัตนาคา พระธาตุพนม แล้วก็พระธาตุประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ซึ่งพี่เต็มก็พาทุกคนไปมาเกือบอ่าทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ ค่ะทุกคนคะหลังจากที่เราไปไหว้องค์พระยาศรีสัตนาคามาแล้วเนาะพี่เต็มก็จะพาทุกคนมาเดินตลาด ถนนคนเดินนะคะ ตรงนี้นะคะน้องๆขายขนมไทยด้วยกันใส่ชุดไทยขายนะคะ รู้สึกว่าจะ เป็นที่รู้จักกันใน ทางโซเชียลต่างๆนะคะสำหรับถนนคนเดินนะคะก็จะมีของขายสินค้ามากมายเลยนะคะ หลายอย่างหลายรูปแบบหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นของใช้เสื้อผ้า แล้วก็ อ่าของกินเป็นอาหารต่างๆนะคะ สำหรับถนนคนเดินนะคะก็จะมีระยะทางยาวพอสมควรนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่าเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรได้นะคะเพราะว่าพี่เต็มเดินเหนื่อยเลยนะคะเดินไปเดินมาเนาะเพื่อจะ สุดถนนนะคะแต่พี่เต็มก็จะถ่ายให้ดูเป็นจุดๆก็แล้วกันเนาะเพราะว่าผู้คนเยอะมากเลยนะคะพี่เต็มไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ตลอด พี่เต็มพยายามที่จะถ่ายไม่ให้ติดหน้าคนแบบเต็มๆนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติคนมาเที่ยวงานก็แล้วกันเนาะจะบอกว่าเวลาพี่เต็มเห็นอาอาหารหรือของกินนี่ก็คือแบบ ยั่วใจมากเลยนะคะแต่พี่เต็มก็ อ่าต้องระงับ สติอารมณ์นะคะควบคุมตัวเองให้ได้นะคะเพื่อที่อ่าควบคุมน้ำหนักนะคะจุดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะคะป้ายอ่า Happy New Year นะคะพี่เต็มไม่สามารถถ่ายให้ดูได้แบบเต็มๆนะคะเพราะว่า อ่าคนเขากำลังถ่ายรูปกัน เยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่เต็มไม่สามารถถ่ายให้เห็นป้ายแบบ Happy New Year แบบเต็มๆได้นะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของถนนคนเดินนะคะตรงหอนาฬิกา เวียดนามนครพนมนะคะ ของที่ถนนคนเดินก็จะมีหลากหลายมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ รถเยอะในวันนี้นะคะเพราะว่าคนมาเที่ยวกันเยอะนะคะเพราะว่ามีหนึ่งมีอุโมงค์ไฟสองมีตลาดหรือว่าถนนคนเดินนั่นเองนะคะจะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะถนนคนเดินนะคะพี่เต็มก็เป็นคนนครพนมแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเดินแบบนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่ามันอยู่ไกลจากบ้านพี่เต็มอยู่ไกลจากธาตุพนมมากเลยนะคะเกือบ เกือบแปดสิบกิโลเมตรนะคะถ้าจากบ้านพี่เต็มไปเนาะพี่เต็มจะอยู่ติดทางฝั่งมุกดาหารมากกว่าบ้านพี่เต็มจะห่างจากมุกดาหารอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดกิโลเมตรแต่ถ้าพี่เต็มมานครพนมจะเกือบเกือบแปดสิบกิโลเมตรนะคะสำหรับวันนี้ไม่ถือว่าเป็นโอกาสได้มานะคะถือว่าเป็นความตั้งใจมาเลยนะคะพี่เต็มตั้งใจขับรถมาเลยคนเดียวนะคะตั้งใจพาทุกคนมาเที่ยวนครพนมโดยตรงโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ของพี่เต็มนะคะก็เลย ตั้งใจที่จะพาทุกคนมาเที่ยวนครพนมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่นครพนมนะคะหลังจากที่เราเดินตลาดเสร็จแล้วนะคะพี่เต็มก็จะพาทุกคนเดินกลับทางเดิมนะคะนั่นก็คือลอดอุโมงค์ไฟกลับนะคะพี่เต็มจะพาทุกคนมาชมแบบเต็มๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราได้มาแล้วได้ตั้งใจมาแล้วนะคะพี่เต็มก็จะพาทุกคนชมอุโมงค์ไฟแบบเต็มๆโดยการที่เดินมาแล้วก็เดินกลับนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เวลาทุ่มเศษๆแล้วนะคะ คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะคะ พี่เต็มก็ส่ออาการท่าทีจะ อ่า ไม่สบายแล้วนะคะ ท่าทีจะเป็นหวัดเป็นไข้ซะแล้วนะคะ สวยงามนะคะสำหรับอุโมงค์ไฟนครพนมนะคะ ระยะทาง ห้าร้อย เมตรนะคะ เท่าที่พี่เต็มได้ข้อมูลมานะคะ โดยการใช้ไฟดวงเล็กๆเป็นสายแบบนี้นะคะ พาดตามโครงอุโมงค์แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิด ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ใครที่มีโอกาสได้มาเนาะ สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ก็อย่างพี่ที่ที่พี่เต็มบอกนะคะ ก็ชมผ่านคลิปวิดีโอของพี่เต็มก็แล้วกันเนาะ มาชมหน่อยนะนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพี่เต็มนะคะ พี่เต็มก็จะพยายามหาโอกาสที่จะพาทุกคนไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ใกล้ๆกับตรงที่พี่เต็มอยู่ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่พี่เต็มก็จะพยายามได้อ่าถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็เผยแพร่ลงทางช่องทาง YouTube P'TEM Channel ก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาชมอุโมงค์ไฟซึ่งเป็นอ่าที่น่าสนใจของหลายๆคนนะคะ มีการแชร์ผ่านทาง Facebook แล้วก็อ่าตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ซึ่งมาถึงแล้วก็สวยงามสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ วันนี้นะคะพี่เต็มพาทุกคนมาแล้วนะคะ ใครที่อยู่ไกล ใครที่อยู่ต่างจังหวัด ใครที่อยู่ไกลจากนครพนมอยากมาแต่ไม่มีโอกาสได้มา หรือคนที่อ่าเป็นคนนครพนมแต่ติดงานอยู่ทางอ่าเมืองใหญ่อยู่ทางกทมนะคะ ซึ่งลาไม่ได้แล้วก็ไม่ได้หยุดช่วงปีใหม่นะคะ มาเที่ยวกับพี่เต็มวันนี้เลยก็แล้วกันเนาะ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะ ตอนนี้พี่เต็มก็กำลังจะเดินกลับไปหารถนะคะ วันนี้พี่เต็มจอดรถไกลมากเลยนะคะ อยู่แถวแถวตรงข้างไปรษณีย์นครพนมนะคะ แถวแถวสถานีตำรวจเนาะ เพราะว่าตอนพี่เต็มมานี่คือเต็มหมดเลยนะคะ ได้วนรถกลับไปจอดแถวนั้นเนาะ บรรยากาศก็ยังสวยงามนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะ ดึกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มเศษๆนะคะ พี่เต็มก็ไม่ได้ดูเวลาเนาะ คนก็ยังถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มากันเป็นคู่เป็นคู่มาเป็นครอบครัว แล้วก็มีมาคนเดียวเหมือนพี่เต็มก็มีนะ ไม่ใช่ว่า อ่า พี่เต็มจะเป็นผีบ้าผีบอมาคนเดียว <laughs> นะคะ ยังมีคนที่มาคนเดียวเหมือนพี่เต็มนะคะ ไม่ผิดนะคะว่าเราจะไปกับใคร มายังไงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใจเราอยากไปไหมนะคะ หลายคนนะคะถามพี่เต็มเข้ามาว่า เวลาพี่เต็มไปคนเดียวใครถ่ายรูปให้นะคะ ทุกวันนี้เนาะ อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีเยอะแยะมากมายนะคะ นั่นก็คือพี่เต็มมีขาตั้งกล้องนะคะ ใส่กระเป๋าไปด้วยตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าพี่เต็มจะไปไหนมันก็จะอยู่ในกระเป๋าพี่เต็มตลอดเวลาพี่เต็มอยากใช้ตอนไหนพี่เต็มก็จะเอาออกมาใช้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องว่ามีคนถ่ายรูปให้นะคะ แต่ถ้ามีอ่าคนมาเที่ยวงานวานถ่ายอย่างนี้ก็มีนะคะ ที่พี่เต็มอยากได้ภาพที่มันมันเห็นแบบมุมแบบกว้างๆหน่อยนะคะ เจอคนรู้จักอะไรประมาณนี้พี่เต็มก็วานเขาถ่ายให้เนาะ แต่ถ้าไม่มีอย่างนี้เราไม่รู้จักเขาไม่กล้าวานเขาถ่ายอย่างนี้พี่เต็มก็ใช้ขาตั้งกล้องถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหายสงสัยนะคะ คนที่สงสัยว่าพี่เต็มให้ใครถ่ายรูปให้แล้วก็ไปกับใครทำไมไม่เปิดเผยว่าไปกับใคร พี่เต็มบอกอยู่เสมอว่าพี่เต็มไปคนเดียวนะคะ ทุกคนคะไม่ว่าจะงานอะไรพี่เต็มก็ไปคนเดียวซึ่งมันสะดวกสบายนะคะ สุดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่อ่าติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พี่เต็มทางช่องทาง YouTube นะคะ ขอบพระคุณมากเลย เอาไว้แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไปวันต่อไป สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย